สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับวันนี้จะมาชวนคุยนะผ่านมุมมองบูรณาการในการมองโลกและการใช้ชีวิตนะครับบนหลักวิถีทางสายกลางอริยมรรคมีองค์8ประการคำสอนในพุทธศาสนานะครับ ยุคสมัยนี้นะครับมีการกล่าวถึงพุทธพจน์พุทธวจนะมากขึ้น นับเป็นเรื่องดีนะถ้าเรานำพุทธพจน์พุทธวจนะมาประพฤติปฏิบัติจริงๆ แต่ก็มีข้อเสียนะครับถ้ามีผู้ที่นำพุทธพจน์พุทธวจนะมากล่าวอ้าง นะแต่ว่าเมื่อ ขยายความแปลความตีความแล้วกลับทำให้พุทธพจน์พุทธวจนะนั้นเนี่ยไม่ตรงนะตามสัจจะความจริงนะของกฎสัจจะในอริยสัจธรรมในโลกุตตรธรรมในมรรคสี่ผลสี่นิพพานหนึ่ง ซึ่งตรงจุดนี้กลับกลายเป็นอันตราย ผู้ที่เผยแผ่นะครับพุทธพจน์พุทธวจนะนะโดยที่มีการแปลความตีความขยายความผิดพลาดคาดเคลื่อนไปจากสัจจะความจริง สิ่งนี้กลับกลายเป็นโทษแรกๆดูเหมือนเป็นคุณนะการเผยแผ่พุทธพจน์พุทธวจนะ ผมเคยบอกนะครับจริงๆแล้วเนี่ยนะถ้าเราจะพูดถึงว่า เรามีนิกายใหม่ขึ้นมานะหรือมีลัทธิใหม่ขึ้นมาก็แล้วแต่ที่เรียกว่านิกายพุทธพจน์พุทธวจนะนะ แล้วเราก็นำคำนะที่เป็นพุทธพจน์พุทธวจนะนะจากพระไตรปิฎกเนี่ยนะครับนะเราก็มาโค้ดคำนะมาใส่โค้ดคำไว้ นะว่านี่คือพุทธพจน์พุทธวจนะแล้วเราไม่ต้องแปลความตีความอะไรเลย นะให้ผู้ที่เข้ามาฟังอ่านเองนะเขาจะเข้าใจอะไรก็แล้วแต่ นะนั่นแหละเราบอกเนี่ยคือนิกายพุทธพจน์พุทธวจนะซึ่งไม่มีคำสาวกเลยซึ่งบอกว่านั่นแหะตรงที่สุดแล้ว และท่านก็จะไม่บิดเบือนพุทธพจน์พุทธวจนะด้วย แต่การที่ท่านกล่าวอ้างว่านี่คือพุทธพจน์พุทธวจนะนะนำคำพุทธเจ้าเนี่ยมาโค้ดเอาไว้นะพุทธพจน์พุทธวจนะนะซึ่งก็นำมาจากพระไตรปิฎกนะมาจากส่วนของพระสุตตันตปิฎก แต่ว่ามีการอธิบายขยายความมีการแปลความตีความซึ่ง นะผมฟังแล้วนะต้องบอกว่า เป็นห่วงฟังไว้แล้วเนี่ยก็รู้ว่ามีการแปลความตีความขยายความที่มีโอกาสที่จะผิดพลาดคลาดเคลื่อนไปจากกฎสัจจะของความจริงในอริยสัจธรรมในโลกุตรธรรมนะ จึง ทำหลายคลิปพยายามอธิบายให้ฟังนะ โดยเฉพาะเมื่อมีโอกาสเข้าไปดูนะคู่มือโสดาบันนะซึ่งคนยุคสมัยนี้ก็หวังกันนะอยากเป็นโสดาบันเพราะว่าคุณสมบัติของโสดาบันก็คือปิดกำเนิดอบายนรกเปรตอสุรกายเดรัจฉานท่องเที่ยวในสุคติภพสุคติภูมิในมนุษย์และเทวดาไม่เกิน7ชาติใช่ไหมทุกคนก็อยากเป็น นะก็คำว่าความอยากเป็นทำให้คู่มือโสดาบันเนี่ยอาจจะเตะตาต้องใจนะสำหรับผู้ที่สนใจธรรมะนะศึกษาธรรมะฝึกฝนปฏิบัติธรรมะนะทำให้ผู้คนเข้าไปใช้คู่มือนะ แต่สิ่งที่ผมเห็นก็คือว่าคู่มือนี้มันมีความไม่สมบูรณ์นะไม่ครบถ้วน นะมีการตัดทอนพุทธพจน์พุทธวจนะบางส่วนซึ่งสำคัญนะในเรื่องของคำว่ามัคคสมังคีนะในธรรมานุสารีแล้วก็สัตตานุสารี ซึ่งในพระไตรปิฎกนะมีแต่ในคู่มือโสดาบันเนี่ยไม่เห็น นะถ้าเกิดใครเห็นก็ช่วยมาบอกด้วยนะแต่ผมไปศึกษาดูไม่เห็น นะ ก็จริงๆแล้วไป search ดูนะครับใน Google นะโดยพิมพ์คำว่ามัคคสมังคี นะมอม้าไม่เห็นอากาศคอควายคอควาย สอเสือมอม้าไม่เห็นอากาศงองูคอควายสระอีแล้วก็เว้นวรรคนะครับพระไตรปิฎกนะใน Google นะครับท่านจะพบใน 84,000 พระธรรมขันธ์ นะในข้อ 391 พระไตรปิฎกเล่มที่ 12 ฉบับภาษาไทยพระสุตตันตปิฎกเล่มที่ 4 มัชฌิมนิกายมูลปัณณาสอุปมาภิกษุตัดกระแสมารเหมือนโคตัดกระแสน้ำในบรรทัดที่ 17 ถึง 21 นะครับนะก็จะมีคำว่ามัคคสมังคีธรรมานุสารีแล้วก็สัทธานุสารีเพราะนั้นถ้าใส่นะคำว่ามัคคสมังคีธรรมานุสารีแล้วก็สัทธานุสารีเนี่ยเข้าไปในคู่มือโสดาบัน นะซึ่งอ้างว่าเป็นพุทธวจนะเนี่ยจะมีความถูกต้องครบถ้วนสมบูรณ์ขึ้นนั่นเองนะครับโดยเนื้อหาในพระไตรปิฎกที่ผมอ้างถึงนะครับกล่าวอย่างนี้นะครับ ดูกรภิกษุทั้งหลายนะครับว่าดูกรภิกษุทั้งหลายเนี่ยก็คือพุทธเจ้ากล่าวสอนภิกษุทั้งหลายนั่นเอง ดังนั้นย่อมเป็นพุทธพจน์พุทธวจนะนะครับ ดูกรภิกษุทั้งหลายลูกโคเล็กที่เกิดในวันนั้นลอยไปตามเสียงโคเมียที่เป็นแม่ว่ายตัดกระแสแม่น้ำคงคาขวางไปได้ถึงฝั่งโดยสวัสดีแม้ฉันใดดูกรภิกษุทั้งหลายพวกภิกษุที่เป็นมัคคสมังคีบุคคลชั้นต้นที่เป็นธรรมานุสารีและที่เป็นสัทธานุสารีแม้พวกภิกษุนั้นก็ชื่อว่าตัดกระแสมารขวางไปจักถึงฝั่งโดยสวัสดีฉันนั้นเหมือนกันเห็นไหมเพราะฉะนั้นข้อความเหล่านี้ซึ่งอยู่ในพระไตรปิฎกซึ่งเป็นพุทธพจน์พุทธวจนะควรจะถูกนำรวมเข้าไปอยู่ในคู่มือโสดาบันนะที่อ้างว่าเป็นพุทธวจนะจะมีความครบถ้วนสมบูรณ์เพราะจะมีคำว่านะมัคคสมังคีในหมวดหมู่ของโสดาปัตติมัคคบุคคลนะครับ ที่เป็นธรรมานุสารีแล้วก็ที่เป็นสัทธานุสารี จะทำให้ผู้ที่ตรวจสอบในคู่มือโสดาบันทราบทันทีเลยว่าผู้ที่เป็นโสดาปัตติมัคคบุคคลไม่ว่าจะเป็นสัทธานุสารีหรือธรรมานุสารีเนี่ยต้องเป็นมัคคสมังคีบุคคลชั้นต้น หรือพูดง่ายๆคือเป็นการบอกว่า นะผู้ที่จะไปถึงโสดาปัตติมัคคบุคคลเนี่ยต้องเกิดปรากฏการณ์มัคคสมังคีคืออริยมรรคมีองค์8ประการรวมเป็นหนึ่ง ในหนึ่งขณะจิตนั่นเองนะก็เรียกว่าเกิดโสดาปัตติมรรคจิต แล้วก็ตามมาด้วยโสดาปัตติผลจิตนะครับในโสดาปัตติมรรคจิตเนี่ยจะละประหารกิเลสสังโยชน์3ประการสักกายทิฏฐิศีลวัตปรามาสและวิจิกิจฉาเนี่ยพร้อมกันเลยนะครับนะแล้วก็ตามมาด้วยโสดาปัตติผลจิตนะเสวยวิมุตติสุขนะครับจากการละประหารกิเลสสังโยชน์3ประการนั้นนะครับเพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่เป็นปรากฏการณ์นะครับที่เกิดขึ้นนะในความเป็นจริงนั่นเองนะเพราะฉะนั้นนะครับนะผมบอกว่าความที่ไม่สมบูรณ์นะของคู่มือโสดาบันเนี่ยนะมันอาจจะทำให้ผู้ที่อ่านตามเนี่ยนะเราก็ไปฟังนะผู้ที่ตีความพุทธพจน์พุทธนะนะครับในเรื่องของโสดาปัตติมรรคบุคคลธรรมานุสารีนะครับแล้วก็สัทธานุสารีเนี่ยว่าเป็นผู้ที่ละนะกิเลสสังโยชน์นะสักกายทิฏฐิเพียงแค่ข้อเดียว นะแล้วก็ค่อยไปละนะครับกิเลสสังโยชน์นะครับใน ข้อ2ข้อ3คือในเรื่องของศีลพัตตปรามาสแล้วก็วิจิกิจฉาในโสดาปัตติผลเนี่ยเกิดความคลาดเคลื่อนไปนะครับทำให้เกิดความหลงผิดทำให้หลายคนที่ใช้คู่มือโสดาบันที่ไม่รู้เรื่องของมรรคสมังคีนะในสัทธานุสารีและธรรมานุสารีเนี่ยเข้าใจผิดไป คิดว่าตัวเองเนี่ยนะครับส่องไปส่องมาในคู่มือโสดาบันเนี่ยตัวเองอาจจะบรรลุธรรมไปแล้วนะกลายเป็นโสดาปัตติมรรคบุคคลไปแล้ว ปิดกำเนิดอบายไปแล้วนะจะไม่ตายในระหว่างนี้นะก่อนจะได้ซึ่งโสดาปัตติผลนะก็จะไปละกิเลสสังโยชน์อีก2ข้อคือ ศีลวัตปรามาสแล้วก็วิจิกิจฉาตอนโสดาปัตติผล ซึ่งก็จะทำให้ท่านเนิ่นช้าต่อนิพพานทำให้ท่านหลงทางไปไม่ได้ของจริงนะได้เพียงแค่การตะคุบเงาเท่านั้นเองนะครับ เพราะฉะนั้นการที่กล่าวอ้างว่าเป็นพุทธพจน์พุทธวจนะแล้วเนี่ยแต่มันไม่สอดคล้องตามกฎสัจจะความจริงของอริยสัจธรรมของโลกุตตรธรรมเนี่ย จะเป็นการกล่าวตู่พระพุทธเจ้าหรือไม่นะก็แปลว่าทำให้พระสัทธรรมบิดเบือนไป นะพระสัทธรรมนะที่เรากล่าวอ้างว่าเป็นพุทธพจน์พุทธวจนะเนี่ยแต่เรามาแปลความตีความขยายความคลาดเคลื่อนไป ทำให้พระสัทธรรมปฏิรูปไป นะอันตรธานหายไปได้ในที่สุดนะครับรวมถึงนะกลุ่มคนที่อ้างถึงเรื่องพุทธพจน์พุทธวจนะเนี่ย จะชอบกล่าวอ้างว่าอย่าฟังคำสาวก นะการที่บอกว่าอย่าฟังคำสาวกเนี่ยแปลว่าอะไรครับ อย่าฟังคำของพระเถระ นะพระเถระที่เป็นพระอริยสงฆ์หรือเปล่าเราก็ไม่ทราบ นะเพราะปุถุชนไม่สามารถที่จะไปตรวจสอบได้ว่าพระเถระองค์ไหนเป็นพระอริยสงฆ์หรือไม่เพราะฉะนั้นการที่กล่าวนะครับว่าให้ฟังนะเฉพาะพุทธพจน์พุทธวจนะอย่าฟังคำสาวกเนี่ย เป็นการกล่าวตู่นะพระเถระที่เป็นพระอริยสงฆ์หรือไม่เป็นการกล่าวจาบจ้วงไม่เคารพในพระรัตนตรัยในส่วนของพระอริยสงฆ์หรือไม่ อันนี้ต้องระมัดระวังนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดท่านมีเจตนานะว่า ให้ฟังเฉพาะคำพระพุทธเจ้าให้ฟังคำเฉพาะพุทธพจน์พุทธวจนะนะแต่ว่าท่านไปฟังผู้ที่เป็นสาวกแต่แปลความตีความพุทธพจน์พุทธวจนะเนี่ยผิดพลาดคลาดเคลื่อนไป ก็เป็นการกล่าวตู่พระพุทธเจ้าละ แล้วก็ท่านไปซ้ำอีกว่าอย่าฟังคำพระเถระหรือว่าพระสาวกนะที่ เรียกว่าสอนไม่ตรงแต่จริงๆแล้วท่านไม่รู้นะว่าพระเถระเหล่านั้นเนี่ยซึ่งเป็นพระอริยสงฆ์เนี่ย ถึงแม้ท่านจะไม่ได้ใช้คำในพุทธพจน์พุทธนะแต่คำสอนของท่านเนี่ยเป็นคำของยุคสมัยนี้ นะเป็นกุศโลบายในการฝึกนะเหล่าศิษย์ทั้งหลายเนี่ย นะให้เดินตรงตามพุทธพจน์พุทธนะยังถูกต้องอยู่ มีความหมายตรงพุทธพจน์พุทธนะอยู่ แต่ท่านไปกล่าวว่าอย่าฟังคำนะสาวกเหล่านี้อย่าฟังคำของพระเถระเหล่านี้ นะท่านจะเป็นการกล่าวตู่จะเป็นการกล่าวจับจ้วงพระอริยสงฆ์หรือไม่นะซึ่งก็จะเป็นการที่ไม่เคารพในพระรัตนตรัยนั่นเองและจะเข้าข่ายเป็นอริยุปปวาทได้นะครับต้องระมัดระวังนะ คำถามคือว่าการกล่าวตู่พระพุทธเจ้าหรือกล่าวตู่พระอริยสงฆ์ในอย่างไหนมีโทษร้ายแรงกว่ากัน จริงๆแล้วพระพุทธเจ้ากับพระอริยสงฆ์นะก็คือ พระพุทธเจ้าก็เป็นพระอริยสงฆ์ นะแต่พระพุทธเจ้าเนี่ยตรัสรู้องค์แรกหรือว่าง่ายว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยค้นพบเรื่องของอริยสัจธรรมเรื่องของ โลกุตรธรรมเนี่ยเป็นบุคคลแรกในกาลสมัยนี้นะแล้วจึงประกาศสอนนะจึงมีผู้ที่เดินตามแต่เป็นพระสาวกนะเป็นพระอริยสงฆ์สาวกเนี่ย เพราะฉะนั้นการกล่าวตู่พระพุทธเจ้าหรือการกล่าวตู่พระอริยสงฆ์เนี่ยก็มีโทษเหมือนกันแต่แน่นอนแหละครับโทษที่กล่าวตู่พระพุทธเจ้าเนี่ยก็จะแรงกว่านะแรงกว่าการกล่าวตู่พระอริยสงฆ์ มองง่ายๆนะครับการทำอนันตริยกรรมเนี่ยนะ บางคนที่นะทำร้ายพระพุทธเจ้าถึงห่อพระโลหิตเห็นไหม กับฆ่าพระอรหันต์เนี่ยก็คือเป็นอนันตริยกรรมก็บอกว่าการทำร้ายไม่ว่าจะเป็นทางกายวาจาใจนะต่อพระอริยสงฆ์เนี่ย เกิดโทษแน่นอนฮะแต่เกิดโทษกับ ผู้ที่กล่าวพระพุทธเจ้าเนี่ยทำร้ายพระพุทธเจ้าเนี่ยสูงสุด นะแต่ว่าการกล่าวตู่การจับจ้วงพระอริยสงฆ์ก็ไม่ได้มีโทษนะแต่เพียงแต่ว่ามีโทษอาจจะลดน้อยลงนะกว่าการกล่าวตู่พระพุทธเจ้านั่นเองนะ เดี๋ยวมาเล่าสู่กันฟังว่า ไม่ว่าอย่างไรก็แล้วแต่การกล่าวตู่พระพุทธเจ้าหรือการกล่าวตู่พระอริยสงฆ์เนี่ยก็ถือว่าเป็นอริยุปประวาทนะ ที่ผมกล่าวแบบนี้นะครับโดยส่วนตัวผมให้ความเคารพนะในพระพุทธเจ้าในพุทธพจน์พุทธวจนะแต่ที่ผมให้ความสำคัญก็คือว่า อย่ากล่าวตู่นะพุทธพจน์พุทธวจนะโดยการนำว่านี่เป็นพุทธพจน์พุทธวจนะแต่นำมาแปลความตีความขยายความนะครับแล้วบิดเบือนไป จากกฎสัจจะความจริง พระอริยบุคคลนะครับเห็นในกฎสัจจะความจริงในอริยสัจธรรมในโลกุตรธรรมมรรคสี่ผลสี่นิพพานหนึ่งเหมือนกัน นะเห็นเป็นอย่างเดียวกฎสัจจะนี้มีหนึ่งเดียวนะครับ แต่ว่าอย่างที่บอกนะครับเมื่อกฎสัจจะมีหนึ่งเดียวแต่เมื่อมองจากหลายแง่หลายมุมเนี่ยมันสามารถมีคำอธิบายนะพูดในแง่ของคุณลักษณะคุณสมบัติได้นะก็เรียกว่าเยอะแยะไปหมดนะเมื่อมองจากหลายแง่มุมนะมองจากทางซ้ายทางขวา นะครับด้านหน้าด้านหลังนะจากด้านบนด้านล่างนะมันก็มองได้หลายแง่มุมแต่กฎสัจจะมีหนึ่งเดียวก็คือการเกิดปรากฏของมรรคสมังคีนะครับการเกิดปรากฏของมรรคจิตผลจิตนะครับแล้วการเกิดปรากฏของนิพพานนะเพราะฉะนั้นนะถึงบอกว่าต้องระมัดระวังนะครับนะในการเผยแผ่คำสอนพระพุทธเจ้าถ้ายังไม่รู้จริงต้องระมัดระวังนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ